สวัสดี เอฟ ซี สู่ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้ก็จะมาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแต้ม วันพุธที่แปด พฤศจิกายนสองห้าหกหกก็คือมื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่ง เมื่อวันจันทร์ที่หกลาวพัฒนามันออก แปดสองแปดอันนี้คือบนในแปดสองแปด ล่างกับหนึ่งแปด หาพี่น้องมาเบิ่งไปน้ำกัน อันนี้คืองวดวันจันทร์ ที่หกเนาะพี่น้องเนาะมันเลขที่มันออกไปแล้วก็เอาตัวอย่างมาให้เบิ่ง เปรียบเอาเปรียบเทียบว่าตัวใดมัน มาดู ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็คือ สองนี่ให้ว่าเดินดี เห็นบ่ วันศุกร์ วันศุกร์กับ สองสองสี่แล้วก็สองสอง เลขติดสองเดินมาจากงวดแล้วเลขติดสองเนี่ย ในวันที่หนึ่งกะ วันที่หนึ่งกะ ศูนย์สอง วันที่หนึ่งศูนย์สอง วันที่สามกับสองสี่ วันจันทร์ที่หกกับสองแปดเห็นบ่พี่น้อง สองเดินมาสามงวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อสอง รู้สึกว่าสองเดินดี ถ้าเบิ่งเมื่อแรกนี่ติดมานำบ่ ก็เดิน เดินมาสามงวดติดติดละสอง ขันมาเมื่อแรกนี่ก็เป็นงวดที่สี่แล้ว ลาวพัฒนา หน่อยลงหน่อยลง บนล่างบนล่าง บนล่างวิ่งลูด แปด แปดกับสาม โอ้ตะวางวัดนี่มั่นใจว่าแปดว่าขี้ยืนอยู่ที่พี่น้องไง สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง หลักแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่งโอ้เลขแปด เลขแปดดากคือเหี่ยวแท้ แปดสี่ งวดนี้พ่อแต้มให้หกคู่ ให้มาหกคู่ บนล่างวิ่งลูดแปดกับสามเน้นที่สามเด้อพี่น้องเด้อ เน้นที่สามเด้อ ส่วนตัวเน้น เน้นที่สาม ส่วนตัวเน้นจับคู่พ่อแต้มเน้นให้สี่คู่ สามเก้า สามหนึ่ง แปดหนึ่ง แปดสี่ หกคู่เด่นสี่คู่ ถ้า แปดหนึ่งมามากก็สิมาแปดศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ แปดศูนย์สามศูนย์อันนี้คือตัวเน้น ตัวเน้น โอ้ สีสันกระมัด เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ วันพุธที่แปดพฤศจิกายนสองห้าหกหกลาวพัฒนาของพ่อแต้ม บนล่างวิ่งลูดแปดกับสามเน้นที่สาม จับคู่บนล่าง สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ ตัวเด่นคือ สามเก้า สามหนึ่ง แปดหนึ่ง แปดสี่ แล้วพี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักกระจัดตะขาดกับพานเด้อตัวเลขกับเป็นแค่แนวทางผิดถูกก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย เอาขอบคุณพ่อแต้มหลายๆที่ให้แนวทางลาวพัฒนามา มาแรกสองทุ่มครึ่งคอยพี่น้องเฮาโชคๆมันหมานแห้งๆปังๆกันสู้ผู้สู้คนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม